สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวงานเสื้อก่อนจัดส่ง เอ้ยไม่ใช่เสื้อก่อนผลิตจริงนะคะ เสื้อก่อนผลิตเพราะว่าสำหรับออเดอร์นี้นะคะ เรา ทำเสื้อตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าสั่งมาประมาณ 300 ตัวนะคะ มาจากทีมงานของปั่นโต้ลมนะคะ มาจากจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองค่ะ ลายเสื้อสวยเลยนะคะ สีสวยมากนะคะ เป็นสีฟ้าท้องฟ้าเลยตัดด้วยสีขาวนะคะ เป็นฟ้าขาว แล้วก็จะเล่นคอเสื้อด้วยสีดำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆนะคะ อันนี้คือสีสีเข้มไปหน่อย แต่สีงานจริงจะเป็นฟ้าแบบฟ้าท้องฟ้าในกล้องอาจจะดูเหมือนออกน้ำเงินนะคะ งานจริงไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะคะ สีฟ้าสวยเลย ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานใกล้ๆกันนะคะ ไปดูงานซูมใกล้ๆกันค่ะ งานเสื้อวันนี้นะคะ จะเป็นงานเสื้อคอวีนะคะ ลูกค้าเลือกได้นะคะ วันนี้เป็นคอวีค่ะ แล้วก็ตัวเสื้อนะคะ สีพื้นเลยจะเป็นสีฟ้าและสีขาวนะคะ เป็น2โทนสีเลย เด่นสุดๆเลยก็คือโลโก้นะคะ โลโก้ทีมของพี่เขานะคะ สวยคมชัดอยู่แล้วเล่นเป็นสีทองนะคะ จะเป็นสีทองวิ้งวิ้งไล่โทนสีนิดหน่อยนะคะ เป็นทองเข้มทองสว่างนิดๆนะคะ แล้วก็จะมีข้อความนะคะ ก็คือเป็นโลโก้ของพี่เขาเลยเขียนว่า ปั่นโต้ลมแอดกำแพงเพชรนั่นเองนะคะ เด่นเลยค่ะ โลโก้คือเด่นเลยเต็มตัวเสื้อเลยนะคะ แล้วก็ลายตัวเสื้อค่ะ ก็จะเด่นที่สีพื้นของเสื้อก็คือฟ้าขาวนั่นเองนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นลายเดียวกันนะคะ ก็จะมีเพิ่มเติมมาคือตรงแขนเสื้อค่ะ แขนเสื้อจะใส่สปอนเซอร์เพิ่มเข้ามานะคะ ขอดูแขนเสื้อหน่อย นี่ค่ะ แขนเสื้อเขียนว่าชากังลาวนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชอบดื่มก็ชากังลาวรู้จักแน่นอนนะคะ ส่วนด้านหลังมาดูด้านหลังตัวเสื้อหน่อยด้านหลัง อันนั้นก็ไกลไปนิดนึงดูตัวนี้ก็ได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ มาดูเลย ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้นะคะ เหมือนคนจอดจักรยานแล้วก็เหมือนกำลังคุยกันอยู่ ยืนรวมกลุ่มกันนะคะ ภาพน่ารักมากค่ะ อันนี้เป็นภาพที่ลูกค้าเขามีอยู่แล้วนะคะ เป็นโลโก้ของพี่ๆนะคะ มาจากทีมงานปั่นโต้ลมนะคะ ด้านหลังเป็นภาพเหมือนคนเป็นทีมปั่นจักรยานอยู่ด้วยกันนะคะ ภาพน่ารักมากค่ะ ส่วนด้านหน้าก็เป็นภาพทีมคนปั่นจักรยานเช่นกัน แต่ว่าเหมือนว่ากำลังปั่นอยู่นะคะ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยค่ะ อยากจัดวางจัดตำแหน่งนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังชอบแบบไหนนะคะ สามารถสั่งงานได้หมดเลย อันนี้คืองานที่เราทำขึ้นแบบให้ดูก่อนนะคะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ แจ้งได้ว่าต้องการปรับแก้ยังไง แก้ไขตรงไหนนะคะสำหรับออเดอร์เยอะๆ ออเดอร์พิเศษนะคะ อันนี้เราขึ้นงานให้ก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนสำหรับออเดอร์ทั่วไปนะคะ เราก็จะมีขึ้นงานให้เช่นกันนะคะ แต่ว่างานเสื้อก็จะเป็นงานกราฟิกที่เป็น งานภาพนะคะที่สามารถแก้ไขได้นะคะ ทุกแบบทุกงานนะคะ สามารถแก้ไขได้ว่าชอบแบบไหนสามารถสั่งงานที่ถูกใจได้ทั้งหมดนะคะ อย่างของทีมงานปั่นโต้ลมอันนี้นะคะ จะบอกว่าสวยแล้วค่ะ สวยจบลงตัวเลย รวมไปถึงข้อความนะคะ เช็คงานให้เรียบร้อยแล้วตัวอักษรถูกต้อง การจัดวางตำแหน่งภาพ แสงสีเสียงทุกอย่างนะคะ ก็สวยครบจบที่นี่ที่เดียวได้เลยค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวจะส่งเสื้อตัวจริงตัวนี้นะคะ ให้พี่ๆทีมงานปั่นโต้ลมได้ดูค่ะ แล้วก็ อยากปรับแก้ตรงไหนก็สามารถแจ้งได้นะคะ แต่ถ้าสวยจบโอเคแล้วก็สามารถสั่งผลิตได้เลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆเขาน่ารักมากนะคะชำระเงินยอดเต็มชำระยอดเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับออเดอร์พิเศษนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเตรียมแพ็คจัดส่งก่อน แล้วก็มีทยอยงานของลูกค้าที่รอเสนอรอส่งรอส่งแบบทุกอย่าง <laughs> เดี๋ยวจะรีบจัดส่งรีบเคลียร์ให้จบให้เร็วที่สุดนะคะ ก็ขอบคุณทุกออเดอร์มากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ